สิบ อันดับสมาร์ทโฟนยอดฮิตที่คนใช้มากที่สุดในโลก รู้หรือไม่ว่าคุณก็เป็นหนึ่งใน หกพันห้าร้อย ล้านคนทั่วโลกที่ใช้สมาร์ทโฟน ตัวเลขมหาศาลนี้สะท้อนให้เห็นว่ามือถือไม่ใช่แค่อุปกรณ์โทรออกรับสาย แต่กลายเป็นปัจจัยที่ หก ของคนยุคดิจิตอลไปแล้ว ทำให้การแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนดุเดือดสุดๆ แต่ละแบรนด์แข่งกันยัดเทคโนโลยีล้ำๆลงในมือถือเครื่องเล็กๆ เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาด แต่แบรนด์ไหนกันล่ะที่ฮิตครองใจคนใช้งานจริงทั่วโลกมากที่สุดรายการ Top Rank ใน อี พี นี้มีคำตอบมาแล้วครับ ต้องติดตามชมให้จบคลิปนะครับ อันดับ สิบ Google Pixel สมาร์ทโฟนอันชาญฉลาดด้วย เอ ไอ ที่ไม่เหมือนใคร Google ไม่ได้เป็นแค่เจ้าแห่ง Search Engine ของอเมริกาเท่านั้น แต่ยังทำมือถือเจ๋งๆ ภายใต้แบรนด์ Pixel ที่มาพร้อมจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ทั้งกล้องถ่ายรูปสุดล้ำที่ใช้ เอ ไอ ประมวลผลภาพ ให้ภาพสวยเหนือชั้น พร้อมประสบการณ์ Android แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแอปขยะและอัปเดตเร็วกว่าใคร รวมถึงฟีเจอร์ เอ ไอ สุดล้ำที่คู่แข่งเทียบไม่ติด แม้จะมีส่วนแบ่งตลาดเพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ และผู้ใช้งานประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านคนทั่วโลก แต่ Google Pixel กำลังเติบโตในตลาดอเมริกาอย่างน่าจับตา โดยฐานลูกค้าคือสายเทคที่ต้องการประสบการณ์ Android แบบบริสุทธิ์ และคนที่หลงใหลในการถ่ายภาพระดับมืออาชีพนั่นเอง อันดับ เก้า Motorola ตำนานกลับมาบุก สเปคสุดคุ้มเกินราคา Hello Moto เสียงในตำนานที่คนยุค เก้าสิบ คุ้นเคยกันดี Motorola แบรนด์อเมริกันที่ตอนนี้อยู่ในเครือ Lenovo บริษัทยักษ์ใหญ่จากจีนทำให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แม้จะมีสถานะที่เล็กลง แต่ก็ยังมีความสำคัญในตลาดสมาร์ทโฟน ด้วยส่วนแบ่งตลาด สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ และผู้ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านคน โมโตกำลังฟื้นคืนชีพในตลาดสหรัฐและอินเดีย ด้วยกลยุทธ์เจาะกลุ่มวัยรุ่นถึงวัยกลางคน ที่ต้องการมือถือที่คุ้มค่า โดดเด่นด้วย Android เวอร์ชันใกล้เคียงเวอร์ชันบริสุทธิ์ให้ประสบการณ์ลื่นไหล แบตอึดใช้ได้ทั้งวัน ไม่มีดับดีไซน์เท่ในราคาสุดคุ้ม สเปคดีเกินตัวจริงๆ อันดับ แปด หัวเว่ย เทคโนโลยีจีนสุดล้ำ ท้าทายทุกข้อจำกัด ค่ายยักษ์ใหญ่จากแดนมังกร ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เคยจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ก่อนจะเจอพายุการเมือง และข้อจำกัดทางการค้าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่หัวเว่ยก็ยังครองส่วนแบ่งการใช้งานประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ใช้งานประมาณ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านคน โดยเฉพาะตลาดจีนที่แข็งแกร่งจากกระแสชาตินิยม ฐานลูกค้าหลักคือกลุ่มระดับกลางถึงสูงที่หลงไหลในเทคโนโลยีทันสมัย และระบบนิเวศที่ครบวงจรด้วย Harmony โอ เอส Intelligence ระบบปฏิบัติการที่พัฒนาขึ้นเองแทน Android ในดีไซน์พรีเมียมไม่แพ้แบรนด์ดัง และนวัตกรรมกล้องล้ำสมัย อันดับ เจ็ด แบรนด์อื่นๆ รวมพลังครองตลาด เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ใช้รวมกว่า สี่ ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านคน ในกลุ่มนี้มีทั้งแบรนด์น้องใหม่และตำนานเก่าที่ยังมีแฟนคลับเหนียวแน่น Lenovo มือถือจากจีนเน้นราคาประหยัดตอบโจทย์ตลาดระดับกลางล่าง ครองส่วนแบ่งประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ASUS ของไต้หวันมือถือเกมมิ่งสุดแรงสำหรับเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง Sony ยักษ์ใหญ่อิเล็กทรอนิกส์เก่าแก่จากญี่ปุ่น เน้นกลุ่มลูกค้าพรีเมียมที่รักคุณภาพและนวัตกรรมกล้องระดับโปร Nokia ของฟินแลนด์ ตำนานความถึกที่กลับมาพร้อมกับการการันตีอัปเดตอย่างยาวนาน Honor อดีตแบรนด์ลูกของหัวเว่ยที่แยกตัวออกมาสร้างฐานลูกค้าของตัวเอง Tecno Infinix Itel แบรนด์น้องใหม่จากจีนที่กำลังรุกตลาดแอฟริกาและเอเชียใต้ อันดับ หก Realme สเปคแรง ราคาถูก โตแบบก้าวกระโดด แบรนด์น้องใหม่จากจีนที่ก่อตั้งในปี สองพันสิบแปด เดิมเป็นแบรนด์ลูกของ Oppo ก่อนจะแยกตัวออกมาเป็นอิสระ ครองส่วนแบ่งการตลาด สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ มีผู้ใช้งานทั่วโลกราว สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน เติบโตเร็วมากในอินเดียและอาเซียน ด้วยกลยุทธ์เจาะกลุ่มวัยรุ่นที่งบน้อย แต่อยากได้มือถือเทคโนโลยีล่าสุดมีจุดเด่นคือเป็นสมาร์ทโฟนสเปคดี ฟีเจอร์ทันสมัย ชาร์จไวในราคาเริ่มต้นหลักพัน เน้นเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อดึงดูดกลุ่มวัยรุ่นที่มองหาความคุ้มค่า อันดับ ห้า vivo กล้องเทพ เซลฟี่สวย ดีไซน์หรู ระดับพรีเมียม แบรนด์จีนที่มาพร้อมกับสโลแกน Camera and Music เน้นจุดเด่นด้านเทคโนโลยี กล้องถ่ายรูปที่ล้ำสมัย และระบบเสียงคุณภาพสูง ครองส่วนแบ่งตลาด ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ มีผู้ใช้งานทั่วโลกราว สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านคน ติดอันดับ ห้า อันดับแรกของโลกอย่างต่อเนื่อง เติบโตแข็งแกร่งในเอเชีย โดยเฉพาะอินเดียและอาเซียน ด้วยการตลาดผ่านพรีเซนเตอร์ดังระดับโลก เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพสายเซลฟี่ และดีไซน์สวยหรูทันสมัย อันดับ สี่ Oppo ราชาแห่งกล้องถ่ายภาพและดีไซน์สุดหรู ค่ายมือถือสัญชาติจีนที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมกล้องถ่ายภาพและการชาร์จเร็ว ครองส่วนแบ่งตลาด หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ รวม OnePlus ด้วยนะ มีผู้ใช้ทั่วโลกราว หกร้อย ล้านคน ขายดีในตลาดจีน อาเซียน และในประเทศไทย ยังติดอันดับ top สาม มือถือขายดี มีความโดดเด่นด้านดีไซน์ และเทคโนโลยีกล้องถ่ายรูป กลุ่มลูกค้าหลักก็คือคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจแฟชั่น ชอบถ่ายรูปสวยๆ และต้องการใช้งานที่ไม่ซับซ้อนในราคาที่คุ้มค่า อันดับ สาม Xiaomi นวัตกรรมล้ำ คุ้มเกินราคา มือถือแบรนด์จีนที่มาพร้อมสโลแกน Innovation for Everyone ส่งมอบเทคโนโลยีล้ำในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ ครองส่วนแบ่งตลาดสูงถึง สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงแบรนด์ย่อยอย่าง Redmi และ Poco มีผู้ใช้ทั่วโลกราว หกร้อยแปดสิบสอง ล้านคน มีระบบปฏิบัติการของตัวเองคือ Xiaomi Hyper โอ เอส เติบโตอย่างก้าวกระโดดด้วยกลยุทธ์คุณภาพสูงราคาต่ำ เจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสมาร์ทโฟนสเปคแรงแต่ไม่อยากจ่ายแพงนั่นเอง อันดับ สอง Samsung ยักษ์ใหญ่เกาหลี ผู้นำนวัตกรรม แบรนด์เกาหลีใต้ที่ครองตลาด Android มาอย่างยาวนาน ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัย ครองส่วนแบ่งตลาดมหาศาลถึง ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีผู้ใช้งานทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ลูกค้าหลักคือผู้ใช้ Android ที่ต้องการสมาร์ทโฟนคุณภาพสูง มีให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายระดับราคา ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงรุ่นพรีเมียม ด้วยระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ ใช้งานง่าย ปรับแต่งได้ตามใจชอบ อันดับหนึ่ง Apple ราชาแห่งสมาร์ทโฟน ผู้ครองบัลลังก์มาอย่างยาวนาน แบรนด์อเมริกันที่ปฏิวัติวงการสมาร์ทโฟนด้วย iPhone และยังคงครองเบอร์หนึ่งมาอย่างยาวนาน ด้วยส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดในโลกถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีผู้ใช้ทั่วโลกมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคน เป็นแบรนด์ที่มีความภักดีสูงสุด ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ถึงวัยกลางคน สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี ที่มีกำลังซื้อสูง ใส่ใจคุณภาพและประสบการณ์ใช้งาน ยินดีจ่ายแพงเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด โดดเด่นด้วยระบบนิเวศที่ครบวงจรทั้ง iPhone iPad Mac Apple Watch ที่เชื่อมต่อกันได้อย่างไร้รอยต่อ บนความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวสูงสุดป้องกันข้อมูลผู้ใช้อย่างเข้มงวด มาพร้อมกับวัสดุระดับพรีเมียมในดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์และประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหล สำหรับประเทศไทยมีผู้ใช้สมาร์ทโฟนประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านคน โดยสมาร์ทโฟนยอดฮิตของคนไทยอันดับหนึ่ง iPhone ของ Apple ครองใจผู้ใช้งานถึง สิบเจ็ด ล้านคน อันดับสอง Samsung ตามมาติดๆที่ สิบสี่ ล้านคน อันดับสาม Oppo อยู่ที่ เก้า ล้านคน อันดับสี่ Xiaomi ประมาณ เจ็ด ล้านคน และอันดับห้า Vivo ประมาณ หก ล้านคน ขณะที่จีนเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนยักษ์ใหญ่ ก็ยังเป็นประเทศที่มีผู้ใช้สมาร์ทโฟนมากที่สุดในโลก ด้วยจำนวนสูงถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน รองลงมาก็คืออินเดียอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ล้านคน และสหรัฐมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน และนี่คือ สิบ อันดับแบรนด์มือถือที่คนใช้มากที่สุดในโลก เพื่อนๆ ใช้มือถือแบรนด์ไหนอยู่มาแชร์กันได้นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiam Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ใหม่ได้ในคลิปหน้าครับ